สวัสดีค่ะ Topsib เบียนหากพูดถึงการข้ามมิติไปสู่อีกโลกหนึ่งหลายคนอาจจะคิดว่ามีแค่ในหนังแฟนตาซีเท่านั้นแต่รู้หรือเปล่าว่าบนโลกเรายังมีสถานที่ที่คนเชื่อกันว่าเป็นประตูไปสู่อีกมิติหรืออีกโลกหนึ่งจริงๆแถมแต่ละแห่งหน้าตายังดูลึกลับน่าสะพรึงกลัวอีกด้วยแค่เดินผ่านไปแล้วจะโดนดูดจนไปโผล่อีกที่หรือเปล่าไปลุ้นกัน ประตูแบทูธ การสร้างสิ่งต่างๆบนโลกนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องมีเป้าหมายหรือจุดประสงค์แต่ถ้าคุณผ่านไปแถวๆพื้นที่ร้างในมอนทานาอาจจะมีตกใจกันได้เมื่อพบกับสิ่งก่อสร้างประหลาดลักษณะเป็นหินขนาดใหญ่ทรงแบนๆสองก้อนคล้าย ยู เอฟ โอ ประกบเข้าหากันแน่นอนว่าใครเห็นก็คงต้องคิดว่าเป็นประตูมนุษย์ต่างดาวที่เอาไว้ผ่านไปยังอีกโลกแน่ๆแต่อย่าเพิ่งช็อกไปเพราะจริงๆแล้วสิ่งนี้คือประตูแบทูธประติมากรรมขนาดใหญ่ไซส์มหึมาผลงานของกลุ่มสถาปนิกชาวสเปนที่ชื่อว่า Ensemble Studio บนพื้นที่ของศูนย์ศิลปะพิเพไรที่สร้างขึ้นจากดินและโครงที่ออกแบบและค่อยๆยกขึ้นมาประกบกันภายหลังภายใต้คอนเซปต์ว่าสถาปัตยกรรมและสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติจะมีความสอดคล้องกลมกลืนกันแม้พวกเขาจะ confirm ว่าเป็นเพียงงานศิลปะเฉยๆแต่ใครจะไปรู้วันดีคืนดีคุณอาจจะเจอเรื่องลับๆที่อยู่อีกฝั่งของประตูนี้ก็ได้ ประตูสู่สวรรค์ เปลี่ยนโหมดไปขึ้นสวรรค์กันบ้างดีกว่าแต่ก่อนจะไปที่นั่นเราต้องผ่านประตูก่อนใช่ไหมล่ะซึ่งบนโลกของเรามีที่หนึ่งที่เชื่อว่าเป็นช่องทางสู่สวรรค์เรียกกันว่า Heaven Gate อยู่ในอุทยานแห่งชาติจังจีเจียประเทศจีนนี่เองโดยมีลักษณะเป็นช่องทางธรรมชาติเหมือนเป็นซุ้มประตูบนเขาหินเทียนเหมินหรือเทียนเหมินซานพอเจอกับแสงสว่างในเวลากลางวันยิ่งดูมหัศจรรย์สวยงามพิสดารเหมือนเป็นประตูเชื่อมต่อโลกไปสู่สวรรค์ซึ่งตรงช่องทางนี้เกิดจากการกัดเซาะตามธรรมชาติล้วนๆและเป็นที่รู้จักมาตั้งแต่ราชวงศ์ถังนู่นเลยที่สำคัญคุณสามารถไปสัมผัสกับความรู้สึกนี้ได้โดยไม่ต้องรอให้ขิดก่อนด้วยการเดินขึ้นบันไดแคบๆชันๆเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขั้นดังนั้นก่อนไปบริหารขาและเข่าให้ดีล่ะ เกาะแห่งการไม่หวนกลับ การเที่ยวเกาะวันหยุดคงระทึกกว่าที่เคยหากคุณไปเยือนเกาะภูเขาไฟลึกลับแอนไวเทเนตทางตอนใต้ของทะเลสาบเทอร์คานาประเทศเคนยาเพราะมันคือเกาะต้องคำสาปไม่ว่าใครที่มาเยือนที่นี่จะหายตัวไปอย่างลึกลับและไม่กลับมาอีกเลยมีเรื่องเล่าว่าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เคยมีทีมนักสำรวจชาวอังกฤษถูกส่งไปทำวิจัยที่นี่ก่อนจะหายตัวไปอย่างลึกลับไร้ร่องรอยใดๆหรือแม้กระทั่งชาวเผ่าเอลโมโลที่เคยขึ้นฝั่งที่นี่ก็สาบสูญไปด้วยเช่นกันทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดว่าที่นี่อาจเป็นช่องทางหรือประตูไปสู่อีกมิติหนึ่งหรือแม้กระทั่งเรื่องมนุษย์ต่างดาวก็เอามาเอี่ยวขณะที่บางคนเชื่อว่าการที่คนเหล่านั้นหายตัวไปและไม่กลับมาอาจโดนสัตว์อันตรายจำพวกจระเข้สวบหรือโดนงูกัดเอาก็ได้แล้วคุณล่ะคิดว่าเป็นเพราะอะไรมาคอมเมนต์กันเลย ประตูกระจกสู่โลกอื่น หากคุณเห็นภาพนี้ตอนแรกอาจไม่รู้สึกแปลกอะไร แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นถึงการสะท้อนแปลกๆ เอ๊ะ ใครเอากระจกมาตั้งไว้ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นประตูสู่อีกมิติหนึ่งกันนะ โดยมันอยู่ใต้สะพานแห่งหนึ่งในเมืองโอลอด ประเทศสเปน ตรงนั้นมีลักษณะเหมือนซุ้มประตู และมีทางเดินซ่อนอยู่ ซึ่งถูกกั้นไว้หลังกระจก ฝีมือสถาปนิก วี เอ วี Studio ท้องถิ่น ที่ติดตั้งกระจกไว้ชั่วคราว ภายในทางเข้าประตู ไปยังทางเดินที่ขุดผ่านฐานของสะพานที่ทอดข้ามแม่น้ำ มุมมองที่แท้จริงของประตูกระจกจะถูกเปิดเผย เมื่อหมุนกระจกรอบแกนกลาง ด้วยความวิจิตรพิสดารลงตัวกับธรรมชาติที่รายล้อม เลยทำให้เกิดการสะท้อน และดูเหมือนเป็นช่องทางไปสู่อีกมิติหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นความพยายามของคนสร้างที่อยากเชื่อมต่อกับอีกโลกหนึ่งหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ มันดูลึกลับและว้าวสุดๆไปเลย ถ้ำโกอาโกจา หากบอกว่าให้ลองเข้าถ้ำดู หลายคนยังรู้สึกกล้าๆกลัวๆเลย แต่งานนี้คงไม่มีใครกล้าแน่ เมื่อพบกับถ้ำโกอาโกจา หรือถ้ำช้างแห่งบาลีอินโดนีเซีย ที่ไม่รู้ว่ามองยังไงให้เหมือนช้างดี เพราะซุ้มประตูทางเข้าถ้ำดีไซน์เป็นตัวประหลาดตาถลนอ้าปากกว้าง เหมือนรองงาบเหยื่อ และส่งวิญญาณไปยังยมโลกนะสิ แต่ไม่ต้องกลัวไป จริงๆแล้วที่นี่มันคือสถานที่ทำสมาธิและชำระล้างจิตใจ สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นราวศตวรรษที่ สิบเอ็ด ต่างหาก ส่วนการที่สร้างให้มีรูปลักษณ์น่ากลัวนั้น คนท้องถิ่นเชื่อว่าช่วยขับไล่วิญญาณหรือปีศาจร้ายได้ แต่ถ้าใครเผลอไปเจอตอนกลางคืน อย่าว่าแต่ภูตผีปีศาจเลย คนธรรมดาเองก็พร้อมเพ่น ส่งเข้าไปแล้วจะเหมือนได้ไปเยือนอีกโลกหรือเปล่านั้น ใครเคยไปแล้วก็อย่าลืมมารีวิวให้ฟังด้วยนะ สะพานปีศาจ สะพานข้ามฝั่งที่สวยไม่แพ้เทพนิยาย รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ และดูลึกลับในสวนคอมเราเออร์ ประเทศเยอรมนีนั้น บอกไปก็แทบไม่มีใครเชื่อว่าจะมีตำนานเบื้องหลังที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ เพราะว่ากันว่าสะพานหินโค้งแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับซาตานด้วย มีเรื่องเล่าว่าสะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยอัศวินคนหนึ่ง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ด้วยหินรูปร่างและขนาดต่างๆในท้องถิ่น จนออกมาเป็นสะพานโค้ง สะท้อนกับน้ำด้านล่างจนดูเหมือนช่องทางไปสู่อีกมิติหนึ่ง แต่ด้วยความงดงาม และดูอันตรายเกินกว่าจะใช้สอยได้ จึงลือกันไปต่างๆนานาว่าเป็นฝีมือของซาตาน มากกว่าจะเป็นของมนุษย์ จะว่ามันก็น่าคิดตรงที่ หากครึ่งของวงกลมของสะพานกับเงาสะท้อนประกบกัน ประตูมิติจะถูกเปิดออก พร้อมกับเราปีศาจน่ากลัวน่ากลัวไม่น่า ประตูโทริอิ สิ่งก่อสร้างสีแดงหน้าตาประหลาดประหลาด แต่รู้สึกได้ถึงพลังลึกลับบนชายฝั่งยามากูชิ อย่างประตูโทริอินั้น บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆ เพราะเบื้องหลังประตู ซึ่งมีความยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร เป็นอาณาเขตของเทพเจ้า เมื่อผู้คนเดินข้ามประตูโทริอิ หมายความว่าได้เข้าสู่พื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ และเป็นช่องทาง เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของวิญญาณ ตามตำนานกล่าวว่าในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบห้า ชาวประมงท้องถิ่นคนหนึ่งฝันเห็นสุนัขจิ้งจอกสีขาวปรากฏตัวและขอให้สร้างศาลเจ้ารวมไปถึงประตูโทริอิที่ประกอบด้วยเสา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต้น นั่นเลยทำให้สิ่งก่อสร้างนี้ถือกำเนิดขึ้นมา และด้วยความที่คนญี่ปุ่นเชื่อว่าจิ้งจอกคือสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์จึงนิยมเอารูปปั้นจิ้งจอกไปวางตั้งเพื่อบูชา โดยรอบศาลเจ้าจะมีรูปปั้นสุนัขจิ้งจอกไปทั่วบริเวณ ในแต่ละที่ก็จะแตกต่างกัน บางที่ก็ดูโหดร้าย บางที่ก็ดูน่ารัก ตะมุตะมิ สไตล์แดนปลาดิบด้วย แหม เห็นแล้วก็นึกถึงตอนเวลาเอารูปปั้นไก่ หรือสัตว์ต่างๆไปแก้บนบ้านเราเลยเนอะ แม่น้ำอาครอน คนเราเมื่อตายไปแล้วจะมีปลายทางที่ไหนไม่มีใครรู้ แต่ในตำนานกรีกโบราณเล่าว่าดวงวิญญาณจะต้องเดินทางไปยมโลก ด้วยการนั่งเรือผ่านแม่น้ำทั้งห้าแห่ง ซึ่งเป็นเส้นทางไปสู่โลกหลังความตาย และหนึ่งในนั้นคือแม่น้ำอาครอน มีอยู่จริงทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรีซ ความยาว ห้าสิบสอง กิโลเมตร เข้าไปถึงในถ้ำ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และนรก หรือทาทารัส สถานที่ลึกลับที่อยู่ลึกเข้าไปใต้พิภพ ที่แม่น้ำใสนี้มีความคดเคี้ยว คนหรือวิญญาณธรรมดา จึงไม่สามารถแจวเรือผ่านไปได้ ยกเว้น เครอน ชายผู้ทำหน้าที่ส่งคนตายไปยังยมโลก และเมื่อไปถึงก็ต้องจ่ายเงินเหรียญที่ญาติใส่ปากมาตอนตายให้ด้วย จากนั้นก็ไปพบกับเทพฮาเดส และตัดสินโทษภายหลัง ยังไงก็ตาม แม้นี้จะเป็นเพียงตำนาน แต่คุณเล่นน้ำอยู่แล้วก็ระวังให้ดี เดี๋ยวหลุดไปอีกโลก จะแย่เอาได้ ประตูเทพเจ้าฮาเดส นอกจากแม่น้ำอาครอนที่กรีซแล้ว ในที่ราบสูงโกลัน ทางตะวันออกเฉียงเหนือของทะเลกาลิลี ประเทศอิสราเอล ตรงเชิงเขาทางตะวันตกเฉียงใต้ เป็นที่ตั้งของเมืองซีซาเรีย ฟิลิปปี ซึ่งเป็นเมืองโรมันโบราณ ที่ปัจจุบันแทบไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ขึ้นไปทางตอนเหนือของเมือง จะมีถ้ำแห่งหนึ่ง ได้ชื่อว่าเป็นถ้ำแห่งเทพเจ้า ชาวกรีกโรมันโบราณเชื่อว่าโพรงช่องเปิดของถ้ำนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เชื่อว่ายมทูตจะนำเหล่าวิญญาณไปสู่ยมโลก และเข้ารับการพิพากษาตัดสินความดีความชั่ว แต่ปากทางเข้าของถ้ำเชื่อมไปสู่สถานที่ใด หรือเป็นแค่หลุมโพรงธรรมดา คาดว่าในมิติที่ทับซ้อนกัน มันอาจจะเป็นเส้นทางไปสู่โลกหลังความตาย และได้พบกับเทพฮาเดส ผู้ปกครองนรกก็เป็นได้ โพนาโบรน ดอลเมน ในไอร์แลนด์มีสถานที่ต่างๆที่น่าทึ่งมากมาย และแต่ละแห่งก็มีอายุหลักพันปีทั้งนั้น แต่โพนาโบรน ดอลเมน หรืออนุสาวรีย์โบราณสร้างจากหิน ต้องบอกว่านี่คือตัวตึงที่แท้ทรู มีอายุราวๆ หกพัน ปี แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ตามความเชื่อของชาวไอริช ว่ากันว่าที่นี่เป็นช่องทางแห่งความเศร้าโศก และอาจเป็นทางเชื่อมสู่โลกแห่งวิญญาณ ส่วนจุดประสงค์ผู้สร้าง และใครเป็นเจ้าของ ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด แต่ที่แน่ๆคือตอนที่ขุดค้นในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบหก นักโบราณคดีพบร่างมนุษย์มากถึง สามสิบสาม ร่างเลยทีเดียว นั่นจึงอาจเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปใกล้ นอกจากจะกลัวเจ้าที่แล้ว ยังเป็นการแสดงความเคารพอีกด้วย เอาเป็นว่าดูอยู่ห่างๆ มืออย่าต้องดีกว่าเนอะ โดนอาถรรพ์ขึ้นมาจะไม่คุ้มกัน สะพานนรก อีกหนึ่งสถานที่ลึกลับที่ถูกขนานนามว่าเป็นสะพานผีสิงและทางสู่นรกอย่างเฮลเกต บอกเลยว่าชาวเมืองออกฟอร์ดเขารู้กันดี มีเรื่องเล่าว่าถ้าขับรถมาหยุดอยู่บนสะพานกลางดึกแล้วปิดไฟ วิญญาณของคู่รักที่เคยขับรถตกสะพาน จะพากันเข้ามาในรถทิ้งร่องรอยเปียกชื้นเอาไว้บนเบาะ หรือถ้าหากจอดรถไว้บนสะพาน แล้วมองข้ามไหล่ของตัวเองกลับไปยังถนนด้านหลังก็พบกับประตูสู่ยมโลกที่กำลังลุกไหม้ด้วยเปลวเพลิงอย่างน่าสะพรึงกลัว ที่สำคัญ ชาวบ้านเจอเรื่องหลอนๆแบบนี้บ่อยมาก ทำให้ที่นี่ถูกทิ้งร้าง และเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็นำบล็อกซีเมนต์มาปิดกั้นสะพานเพื่อความปลอดภัยอีกชั้น แม้จะขับผ่านไม่ได้ นักท่องเที่ยวที่มาเยือนส่วนใหญ่ก็มักเดินเท้าเข้าไป แต่ก็ไม่แนะนำให้เดินข้ามไปอีกฝั่ง เนื่องจากสะพานเก่ามากแล้ว และอาจเกิดอันตรายได้ แหม ทั้งเก่า น่ากลัวเบอร์นี้ เราคนหนึ่งล่ะที่ขอลาก่อน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย